สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพามาเดินซูเปอร์เพราะอันเนื่องมาจากว่าเราจะบอกทิปเล็กๆน้อยๆของการเลี้ยงลูกเราจะทำกิจกรรมยังไงในซูเปอร์ให้มันสนุกสนานไม่ใช่แบบ เราจะเครียดว่าเอ้ยเอาลูกมาด้วยอย่างนี้เราก็จะมีการเรียนรู้ในซูเปอร์ได้ด้วยนะคะสำหรับเด็กเล็กเด็กเล็กเนี่ยคือเราอย่างเราจะสังเกตเห็นว่าข้อสอบพวกสาธิตเนาะมันจะมีแบบพวกอันไหนไม่เข้าพวกอันไหนเข้าพวกเด็กเล็กจะเรียนรู้การแยกประเภทและก็การสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวเพราะฉะนั้นคือวันนี้เรามีกิจกรรมให้เด็กนะคะหรือลูก มาแยกหมวดหมู่ระหว่างผักและผลไม้ก่อนวันนี้จะเรียนเรื่องผัก เราจะปริ้นรูปออกมาเป็นรูปมะเขือเทศเนาะมันจะชัดเจนมากซึ่งเราก็จะสอนลูกว่ามะเขือเทศอ่ะมันอยู่ในหมวดหมู่ของผักนะเนี่ยเราก็เด็กก็จะเห็นของจริงเลยแล้วเราก็จะบอกว่าเราไปหากันว่ามันจะอยู่ตรงไหนเทคนิคก็คือเราจะไปในซุ้มตรงนั้น แล้วให้เด็กดูเองว่า อันไหนคือมะเขือเทศเด็กก็จะดูไปว่า มันคืออะไรบ้างในซุ้มตรงนี้ นะเด็กส่วนใหญ่ก็คือจะตอบได้อะแล้วก็จะสนุกเพราะว่าได้จับของจริงแต่เราก็จะต้องระวังนิดนึงคือลูกไปบีบมะเขือเทศเขาเราก็จะต้องคุยกับลูกก่อนว่าเราจะไม่บีบผักที่นี่นะลูกเพราะว่าเรายังไม่ซื้อฉะนั้นก็คือต้องจับเบาๆถ้าเกิดว่าสมมติเราจะสอนเนาะเราจะสอนเรื่องเลขหรือเราจะสอนเรื่องภาษาคือการอ่านเนี่ยคือเราไม่ได้คาดหวังว่าเด็กต้องการแบบอ่านได้เลยทันทีแต่ว่าเด็กอ่ะคือเขาจะเริ่มพรีในการอ่านที่ไม่ใช่ต้องมารู้ว่า A คือตัวแรกกอไก่คือตัวแรกแต่เราจะเรียนจากรอบตัวเลยคืออย่างนี้โบก็จะเขียนมาด้วยว่ามะเขือเทศเด็กจะจำคำแรกนะคะเด็กจำตัวหนังสือแรกถ้าเป็นภาษาไทยคือมอหมาถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือตัว T นะคะนี้ก็คือเราก็จะบอกเลยว่าเราจะไปหามะเขือเทศกันซึ่งอันนี้เราก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูว่าเห็นไหม ว่ามันเขียนเหมือนกันนะ ว่ามันเขียนเหมือนกันแสดงว่าใช่แน่ๆเลยแล้วเราอาจจะเพิ่มว่าเราจะเอากี่ลูกเราก็จะสอนเรื่องเลขได้อีกนะคะก็คือเอา2เราก็จะเอาถุงมาแล้วก็ให้เด็กหยิบ2ลูกแล้วก็ใส่ถุงนะ1 2แล้วก็ใส่ถุงลงไปตรงนี้เด็กก็จะได้เรียนรู้เรื่องของภาษาคือตัวหนังสือ ศัพท์ และตัวเลขจำนวนทั้งหมดอันนี้ก็คือเป็นฝึกการค้นหาเหมือนแบบฮันอะเล่นฮันในแบบพวกเกมแต่อันนี้คือเป็นชีวิตจริงเลยอันนี้ต่อมาก็คือเราอาจจะเอาสัก2อย่างเนาะเพราะว่ามะเขือเทศหาได้แล้วเราก็ต่อมาก็คือมะระทำไมพูดถึงเรื่องมะเขือเทศและมะระเพราะมะเขือเทศจะมีผลที่ เนียน แต่ว่ามะระจะมีผลที่ขรุขระเด็กก็จะจับสัมผัส ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นการเรียนรู้ผ่านการสัมผัสที่เด็กส่วนใหญ่คือในวัยเด็กก่อน5 ขวบอะค่ะจะต้องเรียนรู้ผ่านพวกนี้แล้วคือเด็กก็จะมาจับแล้วเราก็จะถามว่า มะเขือเทศกับมะระลูกอันไหนที่แบบ ขายกว่ากันเด็กก็จะสัมผัสเสร็จเด็กก็จะตอบว่ามะระเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือจะเป็นการเรียนรู้ผ่านของจริงที่เราสามารถเอาลูกมาด้วยมาช้อปปิ้งได้ด้วยมาซูเปอร์ได้ด้วยซื้อของอีกอาทิตย์หน้าอาจจะเป็นเรื่องของผลไม้เนาะแล้วก็ต่อไปก็คือเป็นของใช้ในบ้านเด็กก็จะเรียนรู้ว่าอ๋อโอเคมันมีเป็นหมวดหมู่ซึ่งซูเปอร์เนี่ยคือสามารถสอนการเป็นหมวดหมู่แยกแยะได้ดีมากแต่ตรงนี้ก็คือให้เด็กเรียนรู้จากสิ่งรอบตัวนะคะดีกว่าไปนั่งเขียนอยู่ในกระดาษแล้วก็กลับไปเนี่ยเด็กก็จะได้ไปดูว่าอ๋อที่เราซื้อมาคืออะไรบ้างแล้วก็ดูราคาได้ด้วยก็คืออ่านจากตัวเลขต่างๆนะคะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเป็นทิปเล็กๆน้อยๆที่พ่อแม่สามารถเอากลับไปใช้ที่บ้านได้นะคะที่ไม่ใช่อยู่แค่ในการเรียนหนังสืออย่างเดียวโอเคงั้นวันนี้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ